ยินดีต้อนรับสู่ภูเขา ล้านปี ดินแดน แห่งอารยธรรม ภูเขาเจ็ดยอด ตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรังเดี๋ยวมาชมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมกันเลยโอเคบาย
ไหมใช่ไหม ดึงดูดึงดู โอ้เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมอุ่นแกงไว้โอ้โห แห้งแคกๆเลยครับ จบเลยครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ผมมาถึงสะพานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ทีมงานก็กำลังลงเรืออยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะออกไปตกหมึกพร้อมๆกันนะครับว่าจะหมานไม่หมานวันนี้นะครับมารอลุ้นกันโอเคเดี๋ยวไปคอยติดตามชมกันนะครับ เดินทางกันต่อนะครับท่านผู้ชมเดินทางกันต่อ มาแก้มือนะครับวันนี้คลิปแก้มือไปตกปลาหมึก คลิปแก้มือ นี่ครับ อ๋อวันนี้ไม่มีอวนแล้วครับมีไซอีกโอ้โหเปลี่ยนหลาย รูปแบบเลยนะครับเรือลำนี้ มีทั้งอวนมีทั้งไซ ตอนนี้ก็คลื่นสงบนะครับท่านผู้ชม กับเรือก็ออกเกือบหมดแล้วครับออกไปตกปลาหมึกกันครับท่านผู้ชม ก็ ไม่รู้จะหมานไม่หมานนะครับวันนี้มารอลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ที่ท่าเรือปากคลองเหมือนเดิม ไตวี่นะครับ มากับไตวี่ โอ้ ไตติ๊กต็อกนะครับ ไตติ๊กต็อกก็ นัดกันนะครับว่าจะไปเกาะลิบงไปตกปลาเบ็ดนะครับวันที่สิบสี่ไม่รู้จะได้ไปกันไหมนะครับ สิบสี่ค่ำนะครับวันที่สี่ที่ห้าประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมเสาร์อาทิตย์หน้า แต่ผมนั้นไม่รู้จะว่างไม่ว่างนะครับท่านผู้ชม ที่หมู่บ้านปากคลองนะครับ เป็นเป็นหมู่บ้านที่ทำประมง กับอาชีพประมงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ได้ไหม วิ่งเข้านะครับ ได้ไหมมึงยังไหม ยังเนาะ
ได้ต้องตัวได้ต้องตัว
บ่
ได้ต้องตัว
ยัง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 แล้ว
ต้องตัวแม่มาเลยแล้วก็ไปเลยอ้วน ไม่อยากอ้วนต้องเพิ่ม
ปลาอะไรล่ะ อ๋อมอลอดอ๋อนี่วน
ตามลูกกันนกกันเลยนะ
วนปลาทรายวนปลาทราย ก็ตอนนี้มาถึงที่หมายแล้วครับเดี๋ยวเรามาตกหมึกอันนู้นดึงดึงเร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดึงเร็วดึงเร็วดึงเร็ว
เฮ้ย
นั่นตัวแดงตัวแดงตัวแดง นะครับ นี่เตรียมนะครับ เตรียมกุ้งนะครับเตรียมกุ้ง เดี๋ยวมาลุ้นตกหมึกนะครับวันนี้จะใช้เบ็ดมือนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นกันโอเค ก็ เนี่ยมารอหลายกันหลายลำนะครับหลายลำนู่น นี่ครับ วิถีชีวิตชุมชนนะครับวิถี
อะไรน้อยพอได้ลอยได้เยอะที่นั่นเรื่อง
ชุมชนคนปากคลองนะครับเขาจะมา นู่นไตโบ้งไตโบ้ง อ่าไตโบ้งนะครับไต
ได้หัวใจใจโป้ง
ไตโบ้งกำลังหน้าขมิ้วเลยครับหน้าขมิ้วเลย วิ่งหาปลาหมึก
เดินเลยนั่นก็เดินนั่น คงการเลย โอ้โห จากมันหลังหัวเลยมันเดินว่า
มาเรือทีมานนะครับนู่นกำลังลุ้นกันอยู่ดึงกันอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ <laughs> นู่นหัวเรือหัวเรือกำลังดึงอยู่ นู่นลำนู้นได้แล้วนะครับลำนู้นได้แล้ว โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้ ได้แล้วน้อยยาโอ้ยโอ้ยชีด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 อ่าโอเค
มันได้ตุ้งได้ตุ้ง
แต่ตรงนี้
กินกุ้งเสียแต่ว่ากินกุ้งนี่เสียตัวเดียว
ก็เลื่อนหมายอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเลื่อนหมายอีก ก็มีกันอยู่หลายลำนะครับหลายลำ ห้าหกลำนะครับห้าหกลำ สี่ห้าลำนะครับมาตกเบ็ดกันอยู่ช่วงนี้นะครับ
สองโลเออ เออ เดี๋ยวนี้ ว่านกปลาอะไรปลาอะไร
มามาแล้วมาแล้ว มาแล้วโนยาโนยาเขาเรียกปลาอะไร มาแล้วมาแล้ว อ่ามาวิ่งอะวี
ได้ป่าวิ่งมา
ฮะนั่นเนอะ อ่าเลวเดียน ไม่เตอะแล้วพี่
มันโอย ไม่ได้มันโอยไม่จะถึงเรือ
โอ้ ไปแล้ว
เลยบอกว่าได้ยาว มันกินเลยบอกว่าได้ยาวนะ
หลุดนะครับหลุดนะครับท่านผู้ชมหลุด
วิ่งห้ามาตกมึกไม่ป่าวิ่ง
วีวี
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้
อ๋อ ฮะ เอาไป ที่นี่เลย อืม เออ อะไรไม่รู้ติด กูยกมือ ฮะ ก็ตอนนี้เราทั้งสามก็นะครับก็ได้นะครับ ก็ได้คนละตัวสองตัวสามตัวแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็อยู่ในรังนะครับหลุดนะครับหลุดโอ้โหดึงดึงแล้วก็หลุดเลยครับ พอจะยกขึ้นเรือก็หลุดไปเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้เวลาก็ประมาณ เกือบเที่ยงแล้วครับเราต้องเดินทางกลับแล้วครับเพราะว่าไม่ได้เอาข้าวห่อกันมาเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า กระทันหันนะครับกระทันหันมาหาหอยแล้วก็มาบางมาตกหมึกนะครับ สรุปแล้วก็ได้คนนิดหน่อยนะครับได้ นะครับได้วายได้วายผมได้หลุดเยอะนะครับเหลือ เหลืออยู่ตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมนี่ได้วาย นะครับ
อ่ะมันเรือแล้ว
ครับได้เดินทางกลับนะครับเดินทางกลับนะครับได้
เบอร์
ประมาณห้าหก ห้าหกตัวนะครับท่านผู้ชมห้าหกตัว โอเคได้เดี๋ยวเดินทางกลับพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม ครับตอนนี้ก็ พวกเราก็กำลังกลับ กลับ กลับเข้าฝั่งนะครับ ก็ได้ประมาณสักห้าหกตัวเองครับท่านผู้ชมได้เป็น เป็นปลาหมึกอ่าเป็น วาย ครับปลาหมึกวายนะครับ ก็ปลาหมึกดองไม่ไม่ได้นะครับ ตั้งมาตั้งแต่หัวรุ่งนะครับท่านผู้ชมตั้งหาหอย ตกหมึกนะครับ
ครับตอนนี้พวกเราทั้งสามคนก็ถึงแพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมา
อืมนั่นน่ะเออนั่นอ่ะเอามา
ดึงใส่ ถ้ามีปูก็เอาปูไป
ปูหินปูเออ
ผัดข้าวนะครับเดี๋ยวมาคอยชม
ใส่ในนี้เลย ปูหินไปต้มดีกว่า
คลิป ตอนท้ายนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเอ้ย
ต้มปู
เดี๋ยวไม่ได้
กับผัดข้าวนะครับท่านผู้ชมโอเค
ปลาหมึก โอ้โหหลายตัวแล้ว อืม อืม
หน่อยยังไม่หล่นนะท่านผู้ชม
อืม ไปหอมนะครับท่านผู้ชมเอ้ย
หอมหอม
หอม
มันเข้ากินเหยื่อ
หอมคุ้งไปเลย ตรงไหนต่อ
รับจับปูด้วยอ่ะ
อืม
ผมแย่หยิบ
นั่นนะ
กูได้ตัวเห็นมันคุ้มตาย ฟังเกรดฟังเกรดด้วย
อืม จับมือเดียวได้เลยครับท่านผู้ชมเอ้ย ใช้ฝีมือ
รัดลงรัด
ฮะ
เออไปที่รัดหรอก
นั่นนะ อืม ไปเลยตัวหนึ่ง
โอ้
ไปเลยตัวหนึ่ง
ใหญ่ลงในจังนั่น
อืม
ใหญ่ลงในจัง
ไม่ลงกลางออกมา
มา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  เดี๋ยวมาตั้งนั้นตรงไหนตรงนั้น
เนี่ยแม่งเนาะ
ไม่อะ ต้ม
เอา อืม ได้มือแล้วอันนี้ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ มาแล้ว
มันแบบนั้น
ก็มีเวลา โอ้ยโอ้โห เดินต้องระวังหน่อยนะครับจะตก หลุมเลยแหละ ได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปต้มเอาไปต้มเอาไปปัดข้าว โอ้ปัดข้าวข้าวผัดข้าวผัด ปูหินนี่ไปต้มแล้วก็ปัดข้าวนะครับเดี๋ยวมาคอยชมกันนะครับท่านผู้ชม ทำข้าวผัด มือค่ำนะครับมือค่ำ โอ้สุดยอดเลยครับอันนี้ ไม่ได้ปลาหมึกโอ้ผสมกันเลยเดี๋ยวปลาหมึกด้วยผัดข้าวเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ทั้งปลาหมึกวายทั้ง ปูหินเอาไปข้าวผัดข้าวแล้วก็หอยด้วยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหผัด อาหารทะเลผัดวันนี้ โอ้โห อย่าตกอย่างเดียวนะครับอย่าตกอย่างเดียว ตกแล้วก็นกเลย มีไหม มีมี สองตัวโอ้ มีสองตัวตัวเมีย อืม โอ้โห โอ้ โอ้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 ยปลาปลาปลา ครับก็ถึงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ได้ทั้งปูหินได้ทั้ง หอยได้ทั้ง วายโอเค ครับเราจอดอยู่นู้นนะครับเดี๋ยว หอยอยู่ในถังนะครับ ก็คลิปยาวๆเลยครับวันนี้ครับท่านผู้ชม คลิปยาวๆเลย โอ้โหหอบเลยครับท่านผู้ชม มาถึงที่จอดรถนะครับ นี่ครับหอย หอยมาตอนเช้านะครับ หอยได้ สองสี่หก ปู ปู อืมได้แล้วครับมื้อหนึ่ง ได้แล้วก็ วายนะครับได้วายมาตัวด้วย โอ้โห กับวายหนึ่งตัว นะครับสรุปวันนี้นะครับนี่ครับได้ก็ประมาณนี้นะครับทั้งปู ทั้งวายนะครับแล้วก็หอย ห้าหกตัวโอเค ก็เดี๋ยวได้เดินทางกลับนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเอา ทั้งหมดนี้ครับเอาไปผัดข้าว ไปผัดข้าวผัดตอนค่ำนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเอากุญแจก่อน ทีมงานก็นะครับจะมากันรถพ่วง ผมก็มารถเครื่องคันนี้นะครับเดี๋ยวเดินทางกลับนะครับ เออไดโนย่า
ก็ตีมานก็เพิ่งกลับมาเหมือนกันนะครับก็เที่ยงประมาณเกือบบ่ายโมงนะครับ กลับมาก็ได้คนตัวสองตัวนะครับท่านผู้ชม
เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวเอาตังปูตังหอยเอาไปต้มแล้วก็เดี๋ยวรอผัด ผัดข้าวตอนคืนนี้นะครับตอนเย็นๆนะครับโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวก็ต้มปูแล้วก็มาคอยแกะแล้วก็ผัดข้าวนะครับโอเคครับ ครับก็เอาปลาหมึกใส่ตู้เย็น ตู้เย็นก่อนนะครับโอ้โห ไข่ปู โอ้โหแห้งมาเลยนะครับ อุ่นแกงไว้นะครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ ลืมนะครับท่านผู้ชม ลืมนะครับโอ้โหน้ำเยอะนะครับ หมดเลยนะครับ เหม็นว่านึกว่าเหม็นอะไรนะครับไปอยู่ในครัวอยู่นะครับท่านผู้ชม อุ่นแกงไว้ จบเลยครับ แต่ไม่เป็นไรเนี่ยมากิน เอาน้ำแกงกิน ก็ คลิปนี้จบแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องอำนาจ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ